ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ลมแฮงครับมื้อนี้ครับ ถ่ายช่วงบ่าย 4 สิเข้า 5 โมงครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อครับ คือฝนสิตก เมฆมืด บ่ทันมีเวลาเก็บเฟืองอยู่ ย้านฝนตกห้ำอยู่ครับ เต็มท่งเต็มท่าอยู่ครับ อากาศก็ได้เอาแน่นอนบ่ได้จั่งเทื่อก็ได้ครับ เบิ่งงัวแม่ลูกครับ สดๆ ครับ งัวลูกแรกครับ นี่น่าเลี้ยงน่าเก็บครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ ความสูงแม่ 145 บวกไปหา 150 เด้อครับ งัวลูกแรกเด้อครับ รับประกันแข้งขา ขาทกขาถอนครับ 15 มื้อครับ นี่เบิ่งเลยครับ ลูกสาว KF31 ครับ เปิดราคาไว้ 29,000 เด้อครับพี่น้องเด้อ ลูกหนาปึกครับ ลูก 5 6 7 เดือนครับ เบิ่งเลยครับ แม่ยาวเด้อครับ แม่ได้ยาว นี่ครับ งัวลูกแรกครับ ได้สดครับ แข้งขาดี เล็บดี ทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยนะครับ บ่มีสีมีแมงครับ เต้านมดี นมตีบ่มีติ่ง นมส่ำกันดีดีครับ หัวนมครับ เครื่องดำเปื้อๆ ครับพี่น้อง เครื่องดำเครื่องบด ลูกสาว 6-7 เดือนนะครับ แม่ก็ว่าทับมาแล้วเดือนกว่าเด้อครับ เขาเจ้าโคมโตครับ มีสิทธิ์ลุ้นเด้อครับ ซื้อสองลุ้นสามครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเลยครับ ผมว่ามันได้สดสนอก แต่เฮาซื้อแม่เดียวเฮาก็ซื้อต่อครับ นี่ย้อนแสงทางนี้ครับ เบิ่งลูกสาวครับ ลูกสาวเด้อครับ พุ้น แดงเข้มเม็ดบักขาม แดงจนแสบตาครับ เบิ่งนี่ KF31 ครับ ถ้าลูกมันนี่มันก็สิได้เป็นเมตร 10 เมตร 20 แล้วเด้ครับ หัวหลุนธรรมชาติเด้อครับ เบิ่งแล้ว หัวหลุนครับ บ่ได้จี้ บ่ได้แต่งนะครับ คือหลุนธรรมชาติครับพี่น้อง นี่เอาไปเลยครับ กกหางใหญ่ครับ เงาหางใหญ่เลยครับ หางใหญ่หางแหย่ครับ เครื่องดำเปื้อๆ แข้งขาใหญ่ที่ใหญ่ไป งัวตัวนี้ครับ เบิ่งแล้ว หน้าดีดีครับ หน้าหล่อๆ ครับ หัวนอกลางๆ หัวหลุนครับ 29,000ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ก็โทรมาอยู่ดอกครับว่าท่านได้ราคากันเด้อครับไกลเนี่ยครับพี่น้องเด้อผมบ่มีเวลา พอผมแล่นเองส่งเองนะครับผมบ่ได้ จ้างคนแล่นให้ครับไปเองมาเองนะครับ เฮ็ดเองขายเองครับแต่ง่วนมาหลายเนี่ยครับ มีส่ำใดเฮาก็ ขายไปส่ำนั้นแหละครับตัวเดียวก็ขายครับนั่นล่ะ นี่ผมว่านี่ของแท้ครับบรามันครับ ได้เลยครับบรามัน ไทยใหญ่เฮาครับยืนเชิดยืนเบิดดีครับพี่น้อง ลูกรถครับ ไป ก็บ่อยากย่างครับนั่นล่ะ ครับเบิ่งนะ หาปึกครับพี่น้องเบิ่งนะช่วง น้ำไตน้ำลางเนี่ยเบิ่งเรื่องย้อนโอนส่วนเบิ่งหนาได้อครับหนางามคักเลยครับ เนี่ยเบิ่งเลยครับ จมูกดำเนี่ยเบิ่งหัวนอกลางๆหัวหลุนเลยครับบ่มีเขาเลยครับบ่ได้จี้บ่ได้แต่งเลยหัวงาม นี่แหละอนาคตแม่พันธุ์ต่อไปครับพี่น้อง เบิ่งเลย โอ้ย แดงบ่มีหม่องแก้วหม่องด่างเลยครับแดงเข้มเม็ดมะขามแดงจนแสบตา นี่ ถ้าลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องเบิ่งโลด ปวดเบิ่งแม่ครับแม่ก็แม่ใหญ่สิใหญ่ไปหนาเด้ครับตกลูกสองลูกสามไปใหญ่ไปอีกว่า150กว่าเลย150 60เลย คันตกสองสามมันสิใหญ่ไปหนาตึงออกอีกแล้วก็บ่แม่นงัวขมเด้ครับ เป็นงัวโพนทองสร้างอยู่เดี๋ยวเบิ่งครับงัวดูกหมูอยู่ครับ ขนาดลูกกินนมนี่มันยังบ่จ่อยเด้ครับถือว่า ปานกลางครับ ถือว่าบ่ขี้ร้าย นี่ขนาดลูกเฮ็ดนม หน้าดีหน้ารอ ยืนเชิดยืนเหลียวเบิ่งกล้องครับ นั่นล่ะ ผมว่าคุ้มนะสองตัวสองหัวใจเพ้อๆได้สามครับซื้อสองได้สาม ครับพี่น้อง นี่มึงหลอดลูก ถือว่าจับได้ไปได้ครับเชียง ว่าปองว่างแวงๆดอกครับธรรมดาเฮาเนี่ย แล้วก็ อยากหวงลูกเนี่ยจักน้อยก็บ่เป็นหยังดอก นี่อย่างมาหาเฮานี่คือหวงลูกนี่ก็ลูกไปใกล้ไปหาเขาไปใกล้ลูกครับ ก็บ่เป็นหยังดอกนี่ล่ะงัวเลี้ยงลูกดีครับมันสิหวงลูกหวงลูกสิล่ะขนาดลูกใหญ่ๆเราก็ยังนั่น ครับ เนี่ย ได้พี่น้องเบิ่งคัก รับประกันตำหนิครับแม่นี่ครับเบิ่งโลดครับสีสันครับ แดงจนแสบตา งามครับพี่น้อง โอ้ยตะลูกก็คุ้มเนาะ ตะลูกก็15,000แล้วเนาะตะลูก15,000ก็สามแยกผมบ่ขายดี ต้องมึงสั่นแหล้ว ลูกดีหนังดีปะเนี่ยเนาะ สีบ่มีหม่องแป้วหม่องด่าง นี่ถือว่าแม่ลูกถือว่าสุดคุ้มนะครับ 29,000 ได้ลุ้นตัวที่สามอีกพร้อมครับ ได้สด เล็บดี ทั้งคู่หน้าคู่หลังบ่มีสีมีเพิ่งเลยเด้อครับ ผมสิวนให้เบิ่งคักๆ ครับ นี่ท้ายก็ถือว่าก็บ่แหลมมาได้ดอกครับ ท้ายก็ได้ครับ ท้ายเต็มดีอยู่ ธรรมดาละ ว่ากับลูกกินนม นี่หางครับ หางใหญ่กับหางลามลงมาพี้ละ ฮอดรอเล็บน้อยพี้ละครับ นั่นละ เบิ่งเลยครับ แดงจนไหม้ แดงจนแสบตา อยากหวงลูกเด้ ย่างมาหากล้องผมเนี่ย นั่นแหละ ถ้าเก่ากันลูกใหญ่ 5 6 7 เดือน ลางตัวนี่มันสิบ่สนใจลูกเลย นี่ถือว่างัวเลี้ยงลูกดี นอนละ <laughs> 29,000 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นั่นละ ถือว่าสุดคุ้มครับ เอาลุกได้ไหมล่ะ นอนหยัง ลุก กินอิ่มแล้วนอน นอนอุดปูด ไปพี่น้อง อ่ะ นอนซะ 8 นาที 9 นาที ลุก 9 นาที จัก 9 นาทีครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งคักๆ ก่อนพิจารณา ก่อนตัดสินใจครับ นั่นล่ะ หัวมันสุดยอดแล้ว สองตัวสองหัวใจ เผลอๆ ได้สามครับ บ้า งัวปานนี้เนาะครับ บ่แม่นงัวน้อยเนาะ 145 ไปหา 150 บ่แม่นน้อยนะครับ สิใหญ่ไปหนางัว ลูกผมก็ได้ลูกแรกเนาะ ครับผม นั่นล่ะ เนี่ยหนังก็ดี ทั้งแม่ทั้งลูก ลูกนี่นะ ขามันใหญ่ดีครับ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มหนาว ลมแฮงดีครับ ผมใส่ไมค์เด้บัดนี้ ใส่ไมค์ซอยครับ บ่ใส่บ่ได้ครับผม อ้าว แต่ว่าใส่มันก็สิฟูบๆ ฟาบๆ ครับ ว่าสิเอาลงไปไฮ่นาพุ้นล่ะ ก็ย้านเสียงยาง เสียงตอเฟียงดังแฮงโพด มันลมแฮง ผมก็เลยถ่ายเทิงพี้ ถ่ายอยู่หน้าคอกนี่แหละครับผม ครับผม ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ